ขอกราบสวัสดีนะครับผม กระผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผม เดินมาเลาะหาหอยเชอรี่นะครับผม เอาตั้งเป้าไว้ประมาณยี่สิบตัวนะครับผม เอาไปทำก้อยหอยเชอรี่กินนะครับผม พอได้ทุนค่ากับข้าวไปมื้อนึงนะครับผม วันนี้ก็จะพามาส่องเลาะหาหอยเชอรี่นะครับผม ได้ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม กับผมเซียนโป้นะครับผม เลาะหาหอยเชอรี่นะครับผมตั้งเป้าไว้ยี่สิบตัวนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บปูนานะครับผมวันนี้มาหาหอยเชอรี่นะครับผม ตั้งเป้าไว้ยี่สิบตัวนะครับผม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม ยี่สิบตัวนะครับผมเจองูนะครับผมงูอะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอ้โห มาขวางทางเลยไม่น่าไปหาเลยนะครับผม วันนี้ ก็พามาเลาะหาหอยเชอรี่นะครับผมตั้งเป้าไว้ยี่สิบตัวจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ไปเลยนะครับผมวันนี้เอาถุงมาใส่นะครับผม จะพอได้ก้อยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับผม หาหอยเชอรี่จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม อยากกินก้อยหอยเชอรี่นะครับผม วันนี้ ก็เลยพามาเลาะหานะครับผม ได้ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ตั้งเป้าไว้ยี่สิบตัวนะครับผม พอดีน้ำมันแห้งครับผม ก็เลยพามาเลาะดูนะครับผม มีแต่ปูนานะครับผม ปูนาขาเก วันนี้ไม่เอาปูนะครับผม เอาแต่หอยนะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับปูนะครับผมปูนา ไม่เอานะครับผมหาแต่หอยนี่นะครับปู นี่นะครับปูนาไม่เอานะครับผม ปล่อยครับผมเอาแต่หอยครับผมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับผม เอาแต่หอยตัวใหญ่ๆนะครับผม ปูนาไม่เอาครับผมวันนี้ นี่นะครับผมหอยเชอรี่ครับผม ตั้งเป้าไว้ยี่สิบตัวนะครับผม หาแต่หัวใหญ่ๆนะครับผมหัวน้อยเราไม่เอานะครับผม วันนี้ โหงูอะไรก็ไม่รู้ครับผม มีแต่งูนะครับผม เสียวเหมือนกันนะครับผม พอดีไม่ได้ใส่รองเท้ามาเลยวันนี้ ไม่รู้ว่างูอะไรครับผม พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับผมเสียวเหมือนกันนะครับผม หอยขมก็มีนะครับผมหอยขม ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผมหอยขมนี่นะครับผม ไม่เอาครับผม ตั้งเป้าหอยเชอรี่อย่างเดียว ปูนาก็เยอะนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมปูนา วันนี้ตั้งเป้าเอาหอยเชอรี่อย่างเดียวครับผม อย่าไปก้อยหอยกินนะครับผมอยากกินนี่นะครับผม นี่นะครับผมหอยเชอรี่ อ้วนๆใหญ่ครับผม นี่นะครับผมอ้วนๆใหญ่ๆครับผมใหญ่จริงๆครับผมดูนะครับผม หอยเชอรี่ ครับผมพอได้กินอยู่นะครับผมอยากกินก้อยหอยเชอรี่ก็เลยออกมาส่องดูนะครับผม กับผมเซียนโป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม จะได้พอสักยี่สิบตัวเปล่าไม่รู้นะครับผม วันนี้น้ำมันแห้งหมดแล้วนะครับผม วันนี้น้ำมันแห้งหมด นี่นะครับผมตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผมวันนี้ แต่ก็พอได้ครับผม พอได้ก้อยอยู่ครับผม อยากกินนะครับผมก็เลยเดินมาส่องหาเลาะดูครับผมเผื่อจะมีตัว นี่นะครับผมไปเลยครับผม วันนี้ปูนาไม่เอาแล้วครับผมตั้งใจมาเอาหอยอย่างเดียวนะครับผม หอยเชอรี่อย่างเดียวนี่นะครับผม ปูนานี่นะครับผม มีนะครับผมเห็นไหมครับ แต่ไม่เอานะครับผมเอาหอยเชอรี่อย่างเดียว หาแต่หัวใหญ่ครับผมนี่นะครับผมใหญ่ครับผม กับผมเซียนโป้วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม มาเก็บหอยเชอรี่นะครับผม อยากจะกินก้อยหอยเชอรี่ครับผม ก็เลยมาเก็บดูนะครับผมเผื่อจะมี ก็พอมีอยู่นะครับผมหอยเชอรี่ นี่นะครับผม ผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานน้อยนิดด้วยนะครับผมวันนี้พามาเก็บหอยเชอรี่ ตั้งเป้าไว้ยี่สิบตัวนะครับผมได้มาแล้วน่าจะประมาณ เจ็ดแปดตัวนะครับผมวันนี้ ก็ฝากผลงานน้อยนิดด้วยนะครับผม ผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ชีวิตคนจนนะครับผม นี่นะครับผมสองตัวครับผมงามๆเลยครับผมนี่นี่ครับผม นี่ครับผมพอได้ก้อยอยู่นะครับผม ครับผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากครับผมเดินเก็บหาหอยเชอรี่เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับผม ได้อยู่ครับผมประมาณสิบยี่สิบตัวได้อยู่ครับผม พอแล้วนะครับผมพอได้ค่ากับข้าวมื้อเย็นมื้อนึงนะครับผม ครับผมเซียนโป้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมผลงานน้อยนิดกับผมเซียนโป้สวัสดีครับ